เฮ้ยที่บ้านมีข้าวกินหรือ ที่บ้านไม่มีข้าวกินเลยหรือ ที่บ้านมีข้าวกินหรือ มีจะมาเอาเลย เว้ยฉะนั้น
มาถึงรอบแปดทีม คู่ที่สี่แล้วหกครับรอบหกทีมของไทยครับขำขันสีเทาครับวัดอำภาสีดำครับ ผู้ตัดสินฝั่งนี้ฝั่งลูกบิดเริ่มเกมแล้วครับ เก่งเล็กเจอแก่ใจนะครับขาลุกเทียมแก้วรัตมาให้กับกิติพงศ์วังนาคชัชวาน ชัชวานเปิดเบียดติดไปแหมตรงนี้เกี่ยวไม่อยู่ครับ ใครรู้ว่าเปลี่ยนเบอร์ใหม่ครับ ลงมาฝั่งเร็วนะครับตรงนี้แปดของทางฝั่งวัดอำภา สาสวัสดิ์พุทธ เวไน เข้ากลางมา เลขสิบห้าไม่ได้ใส่เบอร์มา ซัดท้าทายก่อนแล้วครับแหมตรงนี้ เอ่อโพงพาณิชย์ ผู้สาประตูมาลงซ้ายพานุเทียมแก้วรัตน์เข้ากลางมา ให้ ธนเทพเจียววานิช ขวามาให้กิติพงศ์วังนาค กิติพงศ์ให้ธนเทพเอาโดนดักแหมตรงนี้ เกี่ยวยังแตะไว้ได้ครับตรงนี้เบอร์หมายเลขสิบเอ็ดไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ครับ สองคนละ แปดสาสวัสดิ์พุทธเวไนออกขวามา มาที่ภูริบุญยังเคาะขึ้นมาบอลติดธนเทพ กวินออกมาเป็นคุณ สิทธิ์เก่าทุ่งคงคาครับเนี่ย
กูอาบแล้วกูตื่นแล้วกูก็นอนก่อน
ขวา ซ้ายครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดไม่ได้ใส่เบอร์มา บอลทุ่มของฝั่งนี้ สาสวัสดิ์พุทธเวไน สาสวัสดิ์ทุ่มไกลเข้าไป ขาลุ ยกคืนมา ให้กับสาสวัสดิ์เข้ากลาง ออกข้างมาบอลถึงกวิน ก็ไม่ได้สี่เป็นคุณพลเทพ ยิงอัดเข้ามาโอ้โหประตู ยิงเข้ากรอบเลยครับนี่ ขวาไป วัดอำภาสีดำ วัดไกลมา ให้ สาสวัสดิ์สวัสดิ์กระชากไปชัชวาน เกมจะเริ่มต้นครับรอบสิบหกทีม คู่ ที่สี่ขำขัน เปิดเป็นคนตัดมา ธนเทพโดนเข้าด้านหลัง ผู้สินไปชาเกียรติเป็นคนเป่าให้ขำขันได้ฟาวล์ครับ ขำขันผู้จัดการทีมก็คือคุณปราโมทอินตาหรือว่าคุณต๊อกนี่ เคยพาทีมจังหวัดกำแพงเพชรนะ พามินิสเตอร์ครับ ชิงแชมป์ภาคที่อุทัยที่จังหวัดตากกับอุทัยธานีมาแล้วครับเนี่ย ส่งทีมเดินสายเป็นว่าเล่นเนี่ยข้ามจังหวัดหลายจังหวัดนะครับ ธนเทพครับ อยู่สิบเก้า ของนครสวรรค์ ธนเทพยิงโอ้โหประตูเซฟได้ครับโอ้โห ยิงกวินวันทัศน์เนี่ยกำแพงเพชรเอฟซีซัดข้ามคานเลย หมายเลขสิบแปด
ไอ้กูนั่งหน้ามึงยังไงยังกู กูจะเข้าไปอย่างเนี้ย นิดหน่อยกูเชื่อนะแม่งยืนจุดตรงขอบสนามไปนั่ง
สุรเดชตาทิพย์ออกขวาเลย สุรเดชอีกทีนึง สุรเดชตาทิพย์ เข้ากลางมาหม่งโชกไปครับหมายเลข สิบห้าไม่ได้ใส่มามา โอ้ยออก
เขาไม่มีบอลเขาบอกว่ามันหมาลู
อนุเทียมแก้วนะ
อย่างนั้นมันก็แข่งกันไม่ได้หรอก ถ้าเกิดไอ้นี่ประตูนี่จบอ่ะ
ไปแล้ว
ล่วงดีขึ้นไม่ทันอ่ะ
ไปทุกคนโอ้โหแปลข้างทางครับเออยังมือขอโทษเพื่อนเลยแม่เลย สิทธิ์เก่าทุกโมงนะนี่ ไประดับภาคกับนักต้องมาเลย
จะไม่ไปไหนทั้งนั้น
เสนีบุญโพเทพ ทุกโมงคาและอดีตทหารหน้าลูกหนัง
กูจะไม่ลงอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เชื่อฟังได้ เปิดมา อนุเกี่ยวพลิกแหม่ โอ้ดีบุญจังล็อกซ้ายยิงซ้ายติดบล็อก โอ้โหกิติพงศ์วังหน้าบล็อกจังหวะพอดีครับ ถูกไหม ออกบอลลงกลางตรงนี้ ต่อกลับมาติดสุรเดชตาทิพย์ออกซ้ายมาให้สหัสวัฒน์พุทธเวไน สหัสวัฒน์ ยกของกลางไว้ สิบห้าออกไปบุญแยกมาจากเขา ซ้ายให้กวินนวลทัศน์ กวิน หมุนขวามาให้ชัชวาลทองคุ้ม ตักไม่ทันครับชัชวาลทองคุ้ม ยัง ศูนย์ศูนย์ครับเก่งเล็กยังต้านทานเก่งใหญ่ได้เหนียวแน่นอยู่ครับ
เขาแข่งกันที่ไหน
เดี๋ยวมาให้เลขสิบเอ็ดครับมาได้ใส่เบอร์มา
กวินนวลทัศน์เกี่ยวบอลลงพื้นมา กวินโยกไปเส้นหลังหักมาหน้าแถวสอง โอ้โหเดี๋ยวประเทศโดนต่อมาครับ ขวา แต่ทันไหมลูกนี้โอ้โหเล็กไปแรงไหมครับ หมายเลขหกเติมไม่ทันครับ หกนี่ก็ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ครับสามคนเลย
จะไปรู้ไหม จบเลยเมืองทองโตกเมืองทอง
เดี๋ยวเก็บไปครับพานุเทียมแก้วรัตน์คืนมาให้กิติพงษ์วังหน้า กำลังเป็นสีเงินกิติพงษ์วังหน้า พานุ คืนมากิติพงษ์ กิติพงษ์ขวามาให้ชัชวานทองคุ้ม ชัชวานเปิดให้เป็นคนแตะมาชัชวานเติมเลย เปิดตรงกลับมาครับเลขสิบเอ็ด ของภูริบุญจันทร์ ภูริปังไว้โอ้โหเข้าเบียดเตะหายใจแล้วต้นคอนะครับตัวนี้ ปาดไปขวาไม่ผ่านพานุเทียมแก้วรัตน์ภูริมงชงไว้ ถึงสุพรรณบุรีบอกขวาก่อนครับ ศูนย์ศูนย์ขำขันสีเทา โอ้รายการนี้ระดับหมู่บ้านจัดบอลรายการใหญ่ได้รู้สุดยอดมาก ออกซ้ายนะ มาให้ธนเทพเที่ยววันนี้ กวินนวลทัศน์ กวินทันไหม
เมื่อกี้เสื้อดำเขาอยากมาหน่อยนะ
บังไว้ได้ครับตรงนี้ ต่อคู่นี้ก็จะเป็น เพียนซ็อกเกอร์พบกับเสียเด่นคอกซิ่ง
เต็มที่อ่ะ โยนไม่ถึงหนึ่งที่อ่ะ
ชัชวานตักมา ตอนโมงสิบเอ็ดชัชวานตักมาธนเทพเอาให้ผู้ที่วุฒิยังทันไหม เดี๋ยวตีพงษ์วังหน้าวิ่งบังไว้ครับ จ่ายย้อนทางซ้ายให้กับพานุเทียมแก้วรัตน์ พานุ พานุเจอครับเข้าไประดับภาพพานุ ไปกันต้องนี่แหละ ธนเทพออกทางมาให้กับพานุเทียมแก้วรัตน์ ไปกวินนวลทัศน์ กวิน หยอดมาคืนหลังให้กิติพงษ์วังหน้า กิติพงษ์ล็อก ซ้าย พอให้ธนเทพเปิดให้พานุพานุ
ตีกูทำไมเนี่ย
ให้กับธนเทพ โอ้นี่ซัดไกลออกไปไกลครับ
หันต้องต่อยต้องต่อย
พรุ่งนี้ที่สนาม
ก็ขอขอบคุณท่านพระครูนะครับ มาวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ ทีมท่านกำลังแข่งอยู่นะครับ วัดอัมพา ขอขอบคุณมากนะครับ
ไปได้ไหมลูกนี้สหัสวัฒน์พุทธเวไนมาให้ภูริบุญยังภูริขวาขวา
ตามทันไว้ลูกนี้
หมายเลขหก หกไม่ได้ใส่เบอร์มากระชากไปเจอพานุเทียมแก้วรับบล็อกไว้ได้ครับ
บอลทุ่มของทางฝั่งทีม
ออกหลัง
เตะมุม
ออกข้างก็ทุ่ม
เตะมุมของระหว่างทีมวัดอัมพาครับ
โอ้โห
สุดยอด
เลยวัดอัมพา
ไม่ได้เล่น ก็รู้อยู่
สายไปสิบเอ็ด
เออ
ออกเส้นหลัง
บอลเอาเขากลับให้หน่อย
เดี๋ยวศูนย์
ศูนย์นี่ครึ่งเวลาไปเลย
การเปลี่ยนตัว
พาแบบไว้มึงอย่าดับเครื่องเสียง
เอาหมายเลขสิบเจ็ดวัน
ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์
สิบเจ็ด
พาแบบไว้เป็นสีเขียวอ่ะ
ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์แม่ก็เป็นโปรโมเตอร์จับบอลด้วยเนี่ย คุณพรทิพย์ จากประเทศออสเตรเลีย
โควิดระบาดยังกลับไม่ได้เลยมาดูบอลตะเวนตลอดเลยครับเนี่ย คุณพรทิพย์ ปับ
ยิงมาติดสุรเดช จับบอลพานทองและสายทองวัฒนาเอานี้เกี่ยวซ้าย
ที่
มาโนโต้
โอ้โห
กวินบล็อกมาให้เป็นคุณออกขวาชัชวานโอ้สุรเดชเกียร์ทิ้งไม่ทันครับ สุรเดชตาทิพย์
ยัง ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ
โอ้โตออกไปครับ
มึงแต่น้ำมึง น้ำมันจะพูดทำไมอะไรวะ
ศูนย์ต่อศูนย์อยู่เหมือนเดิมไม่มีสกอร์ขยับทั้งสองฝ่าย
ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์
คัดตัวสุรศักดิ์มนตรีเตะแต่ไม่มีเวลาไปนะเตะเรียน เออ มาทาง ขวา ไปได้ไหม โดนบล็อก
บอลทุ่มของทางฝั่งทีมวัดอัมพา
ขอบคุณท่านพระครูสุดยอด
กวินยิงไกล
โอ้โห พูดต่อไปเตรียมตัวเลยครับเพียนซ็อกเกอร์ แชมป์ เข็มขัดสามเส้น เพียนซ็อกเกอร์
เป็นมวยเข็มขัดสามเส้นเลย โอ้ยพักบอลไว้โอ้ยบุญยัง ล็อกหนีมา ให้ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ครับแล้วผู้ตัดสินปรีชาเกียรติเจริญกุลปานเป็นโครงการขันครึ่งเวลาแรกรอบแปดทีมคู่ที่สี่ขอให้ครับรอบสิบหกทีม เสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสีเทาขำขันเอฟซีสีดำวัดอัมพา พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังต่อ
คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ พี เอ็น Soccer พบเสียเด่นคอกซิ่งนะครับ นี่ก็เจ้าภาพอีกทีมนึงที่ส่งเข้ามา
กินให้หมดนะเนี่ยแตง อร่อย
แล้วมึงใช้